สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปวนดู ในสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เป็น หรือสถานีอะไรนะกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟธรรมดาครับรถไฟ สมัยโบราณนะครับรถไฟดีเครื่องจักรดีเซลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรา อยู่กันที่ถนน ปฏิพัฒน์นะครับ เดี๋ยวเรากำลังอยู่ที่แยกปฏิพัฒน์นะครับ แยกหน้าเราเป็นแยกปฏิพัฒน์เราจะใช้เส้นทางนะครับเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนพระรามหกนะครับดูจากป้ายนะครับ ก็เข้าไปสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ใช้เส้นทาง เข้ามาทางด้านซ้ายของกรุงเทพอภิวัฒน์เลยนะครับ ก็ใช้เส้นทางพระรามหกครับ แล้วก็ไปเลี้ยวขวานะครับ ไปเลี้ยวขวาพอเราถึงตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีทางเลี้ยวโค้งครับ เราก็ตามโค้งไปเรื่อยๆครับ ก็จะไปเข้า สถานีกลางบางซื่อพอจากสถานีกลางบางซื่อก็จะคือก็คือจตุจักรแล้วก็ไป ขนส่งนะครับ แล้วคุณคุณจะไปลาดพร้าวก็ได้ครับ เส้นนี้ก็ไปลาดพร้าวได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้เป็นเทปบันทึกการเดินทางของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เวลาเดินทางเราก็ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ก็ตัดบางช่วงบางตอนออกนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปในสถานีกลางบางซื่อบางซื่อนะครับ ก็วนให้ดูสักรอบรอบหรือสองรอบไม่แน่ใจนะครับ ก็ตัดบางอันออกไปนะครับ เพราะว่าเออวันนี้นะครับคือผมเนี่ยไปดูเส้นทางเอาไว้ก่อนนะครับ คือเราเนี่ยเดี๋ยว จะใช้ การเดินทางทางทางด้านรถไฟไปด้านประจวบนะครับเดี๋ยวผมก็จะขับไปทางด้านประจวบ ก็เลยมาดูว่า จะขึ้นสถานีไหนกันนะครับ ก็ สถานีคือสถานีกลางบางซื่อแต่ว่าเออข้างในเนี่ยผมก็ไม่รู้กันว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่พอดีเออผมจอดรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ ก็ ที่จอดรถข้างล่างนะครับท้ายคลิปจะมีนะครับ ก็ เอ่อรู้สึกว่า เขาจะให้รถยนต์เข้าไปจอดอย่างเดียวนะครับ ก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ ที่อยู่บริเวณนั้นเอานะครับ นี่คือสถานีกลางบางซื่อเริ่มเริ่มจะเป็นสถานีกลางบางซื่อกันแล้วนะครับ ก็ดูตามป้ายครับพอเราถึงตรงสี่แยกนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ตรงที่แยกที่เขามีไฟแดงไฟเขียวข้างหน้าตรงนี้ครับตรงป้อมเนี่ยฮะเลี้ยวเข้าไปเลยฮะเดี๋ยว พอเราเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ จะเป็น ลานโล่งๆทีนะตามป้ายไปนะครับ เขาจะมีป้ายให้บอกอยู่ว่าเป็น ที่จอดรถนะครับ ก็จะมีอาคารนะครับมอเตอร์ไซค์น่าจะจอดข้างบนนะครับ แต่ว่าข้างล่างก็จอดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมาแป๊บเดียวอย่างผมนี่อาจจะจอดไม่คุ้มนะฮะก็ เลือกเอานะครับว่าจะว่าอย่างไงครับก็เข้ามานะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้ดูจะมีลานจอดรถนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเข้าไปแล้วเป็นยังไงนะเนี่ย ป้ายสีเขียวๆซ้ายมือเนี่ยที่เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย นะครับ ที่จอดรถโดยสารนะ ที่จอดรถโดยสารนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอ่อตอนนี้ผมไม่ได้รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่เดี๋ยวที่ผมไปจอดเนี่ยเป็นลานจอดรถใต้ดินนะก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะประมาณท้ายท้ายคลิปเพราะว่าตอนแรกตอนแรกเนี่ยผมก็วนดู วนวนนี่จริงๆก็ไม่ได้กะว่าจะวนให้เพื่อนๆดูสักเท่าไหร่ <laughs> พูดความจริงเลยนะแต่ว่าเออเราเราก็วนดูว่าเอ้ยมันต้องเข้าประตูไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็เลยได้โอกาสว่าเออเดี๋ยวเราก็วนแล้วใช่ไหมเราก็เลยเอามาเอาเอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับไม่ต้องไปตั้งเสียเวลาวนอย่างผมเนาะเดี๋ยวเขาจะมีป้ายบอกทางว่าจะต้องออกไปทางบางซื่อออกไปทางปฏิพัฒน์ออกอะไรเงี้ยเขาจะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเวลาเนาะพอเราเข้ามานะฮะเออ เพราะอะไรประตูที่เราเข้าตัวอาคารอยู่ขวามือนะฮะถ้าเข้ามาเส้นเดียวกับผมเนี่ยตัวอาคารสถานีกลางบางซื่อจะอยู่ขวามือนะฮะเป็น เอ่อเขาเรียกจุดเข้าเขาจะมีหลายประตูนะฮะตัวนี้เขาจะมีประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่นะฮะนะเออเมื่อกี้นี่ผมลืมชี้ให้ท่านดูเมื่อกี้ซ้ายมือตรงนี้นะมันจะมีเนี่ยยังยังไม่ถึงนะซ้ายมือตรงนี้เขาจะมีทางลงรถนะฮะเป็นเอ่อทางลงรถใต้ดินนะฮะ นะ นะน่าน่าน่าจะยังไม่ถึงนะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวรอพี่รถเมล์ไปก่อนนะก็จะเป็นรถเมล์นี่น่าจะเป็น shuttle bus นะแต่ไม่รู้ว่า shuttle bus นี่มาจากไหนเหมือนกันนะ นะ เนี่ยตรงนี้จะมีลานจอดรถใต้ดินอยู่ตรงนี้ครับอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับเนี่ยครับไอ้ตรงหัวแดงๆเนี่ยหัวแดงๆเนี่ยเนี่ยเป็นลานจอดรถใต้ดินอย่างเงี้ยเข้าลงไปได้เลยฮะลงไปได้เลยความสูงประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตรนะฮะสำหรับคันที่สูงกว่านั้นก็คงต้องเข้าอาคารเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ นะเดี๋ยวเราวนไปก่อนนะคือจริงๆเนี่ยคือเราเนี่ยผมเนี่ยไม่ใช่เรานี่ก็ใช่นะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะ เออ เออผมเนี่ยมาวนดูว่าผมจะจอดตรงไหนได้บ้างนะ <laughs> แล้วก็หาที่จอดไม่ได้เลยก็เลยลงไปข้างล่างแล้วก็อาจจะไปจอดที่เจ้าหน้าที่เขาเลยแนะนำว่าอย่าจอดเลยเพราะว่าจอดแล้วมันไม่คุ้มนะถ้าเกิดคุณจอดมาแค่ดูอะไรเงี้ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออต้องต้องทำยังไงนะก็สำหรับคนที่จะไป ประจวบแบบเดียวผมนะเนี่ยจะมีป้ายบอกว่าอาคารจอดรถเนาะนะแต่เราคนที่ไปประจวบอย่างผมเนี่ยก็ ให้เข้าประตูสีน่าจะใกล้สุดเนาะอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกประตูต่างๆที่สำหรับเข้านะก็จะมีพี่แท็กซี่มาจอดรอผู้โดยสารเนาะแล้วก็ต่อเนี่ยฮะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย หัวแดงๆนี่คือคือลงจะลงอันนี้ไม่ทันก็ลงอันหน้าได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาลงอันนี้นะก็เนี่ยตรงเนี้ยก็วนดูว่ามันมีแค่กี่อันนะก็พี่พี่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ใครจะไปประจวบก็คือให้ไปเข้าที่ประตูสี่นะแล้วก็ให้เดินตรงไปที่โซน E นะฮะข้อมูลปัจจุบันนะข้อมูลณวันนี้นะฮะก็ให้ไปให้เข้าอย่างนั้นนะตรงเมื่อกี้ซ้ายมันก็เป็นลานจอดรถให้เห็นตัว P ไหมฮะก็ เขาเขาให้ข้อมูลไปอย่างนี้นะส่วนผมก็มาวนดูนะวนดูมาวนดูว่ามันจะมีลานจอดอะไรยังไงนะก็วนไปเรื่อยๆครับก็วน มาวนตรงนี้ประมาณสัก สองถึงสาม รอบนะ เพราะว่าจะมาหา ที่จอดรถเอ่อมอเตอร์ไซค์หาไม่เจอเลยฮะเนี่ยมีมีพีอยู่ตลอดเวลานะแต่ต้องคอยสังเกตนิดนึงนะว่าจะมีพีใต้ดินกับพีบนดิน แต่ว่าพอพีบนดินที่ผมไม่หาไม่เจอเหมือนกันนะว่าอยู่ตรงไหนอาจจะอาจไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ย คือ อยากจะหาที่เอ่อเขาเรียกจอดรถชั่วคราวแบบ รถมอเตอร์ไซค์จอดข้างบนเหมือนกับพี่สำล้อเนี่ยเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้เราจอดได้ขนาดไหน ซึ่งเราจะกะว่าเราจะลงไปดูด้วยว่าอาคาร ข้างในหน้าตามันเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ยนะเมื่อกี้พอเราซ้ายมาปุ๊บเราก็ลงตรงนี้ได้เลยนะฮะเข้าซิดซ้ายแล้วก็ลงนี้ไปได้เลยนะนะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะลงไปนานขนาดไหนเราก็เลยไม่กล้าจะลงไป จากรถนะเพราะเราก็กะจะไปดูภายในตัวอาคารเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงมีระบบจ่ายเอ่ออันนี้แล้วยังเอ่อถ้าเราไม่ลืมเราจะถ่ายคร่าวๆมาให้นะเพราะตอนนั้นเอ่อเดี๋ยววันที่ผมไปประจวบเนี่ยมันท่าทางจะเช้านะเจ็ดโมงไม่รู้ว่าผมจะถ่ายได้ขนาดไหนเนาะเราต้องรีบนี่เป็นอาคารนะเดี๋ยวผมวิ่งให้มาให้ดูข้างในข้างในจะเป็นจุดรับส่งผู้โดยสารเนาะอาจจะจอดไม่ได้นะตรงเนี้ยอาจจะจอดแล้วอาจจะโดนล็อกล้อนะฮะถ้าเกิดจอดแป๊บเดียวสักห้านาทีเขาคงไม่มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับคนที่จะมาลงแท็กซี่อะไรเงี้ยนะก็ลงปุ๊บแล้วก็เข้าจอดได้เลยส่วนถ้าเกิดว่าไม่ใช่แท็กซี่ถ้าเกิดจะจอดรถเนี่ยก็คือแนะนำให้เล่นให้วิ่งเลนขวาจะดีกว่าแล้ววิ่งเลนตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไป วนอีกสักรอบหนึ่งนะ <laughs> ก็เป็นที่เดิมนะฮะเป็นที่เดิมเนี่ยผมวนซ้ายวนซ้ายอย่างเดียวเลยที่ผมเข้ามาผมจะวนซ้ายแล้วยกเว้นตอนที่เข้ามาผมจะเข้าไปจากข้างนอกตรงนู้นนะขวามือผมเนี่ยผมจะเข้าไปจากด้านนู้นเลยนะซึ่งจะเข้ามาปุ๊บแล้วก็ไปวน ขวาแล้วก็กลับมาวนซ้ายตรงนี้เนาะก็ เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปวนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะจะลงไปข้างล่างแล้ว นะวนดูแล้ววนลองลองลองดูลองดูกันเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเออมันก็เป็นอาคารที่ไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาจอดเป็นรถของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นะ นะเนี่ยตอนแรกผมก็มานั่งถามเอ่อเจ้าที่ป้อมตรงนี้เหมือนกันนะเอ๊ะเขาจอดรถตรงไหนนะเพราะเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ตามป้ายไปนะเขาเขาก็อาจจะแบบว่า พูดถึงอาคารจอดรถหรือเปล่านะ นะแต่มอเตอร์ไซค์ตัวมอเตอร์ไซค์ก็คือจอดข้างล่างเจ้าที่บอกว่าจอดได้นะเจ้าที่คนนั้นบอกว่าจอดได้นะ นะเนี่ยนะผมตัดภาพออกมาเลยนะว่าเออเป็นตอนที่ขาที่อยู่วิ่งอยู่ข้างนอกแล้วนะแล้วก็พอตรงเนี้ย อันนี้อันนี้อันนี้ลงลงจากฝั่งด้านนู้นนะอันนี้ลงจากฝั่งด้านด้านที่ขาที่เราเข้ามาเมื่อกี้อ่ะอันนี้เราก็มาลงข้างล่างจากฝั่งที่เราจะออกไปเนาะตรงเนี้ย สองจุดหนึ่ง เมตรโดยประมาณนะก็ เราลงไปปุ๊บก็จะเจอตู้กดบัตรนะฮะแล้วก็กดบัตรแล้วก็เข้าไปนะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่นะ นะ เดี๋ยวดูภาพแป๊บนึงนะก็เดี๋ยวปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะครับเพราะตอนนี้จะเป็นเรื่องของการคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เอ่อคงไม่ได้เอาลงมาให้ดูนะเนี่ยก็ลงผมก็ลงมาถามว่าสรุปว่าผมจะจอดในนี้ได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าไม่ได้เนาะอย่าเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาไปแล้วก็เข้าปั๊บห้าทีก็อาจจะไม่เสียค่าจอดเนาะก็เลยออกออกไปประมาณนั้นโอเคแค่นี้นะครับผมแล้วก็จบไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม